รำดับนี้็มนหลายในสนาทานแล้วต่อนนี้ไป <c oughs> ก็ยะขอนำมาประกินกะปฏิบัติ <c oughs> มาแนะนำท่านต่อไปแต่ความจริงการปฏิบัติจะกรรมฐา,านานี่เป็นพื้นฐานใหญ่ <c oughs> <c oughs> นี่เราเรียนกันมาหลายจบไม่ใช่จบเดียว มหวังว่าถ้าว่าท่านหลายใช้ปัญญาเป็นเครื่องที่เจรณาคำแนะนำก็คงจะมีผลถ้าไ่คิดว่ามีผลน้อยก็น่าสลดใจ <c oughs> ถ้าเราสนใจกันจริงๆ <c oughs> โดยเฉพาะอย่างนี้ก็กรรมฐานสีส่สิบก็ดี มหาปฏิปทานนั้นสูตรก็ดีแต่สามรายการนี้ที่พระทั้งหลายท่านปฏิบัติมันรุ์มักวันรู้ผลนี้ท่านเรียนกันไม่จบ <c oughs> ถ้าเรียนกันเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นแต่ราว่าสำนักของเราเฉพาะกรรมฐานสี่สิบผมจำได้ว่าสอนมาสามจบแล้ว และมหาปฏิปาติานสตรก็หลายรอบนี่ว่าก็เป็นรอบๆหรอือว,ว่าบางทียิ่งมากรอบจิตก็ยังเผืออันนี้ผมก็ทราบไม่ได้แต่ว,ว่าถ้าจะพูดกันไปอารม์ใจพระที่มีความมั่นคงนี่มีอยู่มากแล้วก็รดาท่านพุทธบริษัทที่มีความมั่นคงก็มีเยอะ ด่อน,นั้นว่าเรื่องการประพฤติปฏิบัติเป็นเรื่องของท่านการแนะนำเป็นเรื่องของผมพระพระทีเจ้ากล่าวว่าขาตาโรตถ,ถาคตาตาถา,ถาคตเป็น,นเพียงผู้บอกเมื่อบอกไปแล้วท่านจะปฏิบัติได้หรือไม่ได้นั่นเป็นเรื่องของท่านเอง แล้วพระเดเจ้าก็ไม่ทรงยืนยันว่าพระองค์จะสร้างใครให้เป็นพระโสดาสีทาคานาคารหันได้เมื <c oughs> ่อความจริงคุณธรรมนี่ยตำไม่เป็นพระเรียเจ้าก็เป็นของไม่ยากเราก็สอนเงินแล้วเราก็สอนกันอีกแนะนำแล้วแนะนำอีกฟังก็อยู่ทุกวัน แล้วก็หวังว่าท่านลาไหลมาทางแลว้วก็คงจะจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้วันนี้ก็มาแนะนํากันใน,รน,กกเ,เ,น,นเรื่องบกินกะเล็กๆน้อยๆตามเวลาที่เพงมีเมื่อได้พูดกันมาถึงเรื่องของพระโมกขลาและเบสารีบุเราก็เอาธรรมะที่พระโมกขลาและเาสารีบุตร,ตมมร,ตรตฟังมาแลว้วมาคุยกับท่านในวันนี้ พระสารีบุตรคนดีพระโมกข์กันนายคนดีฟังทำโดยย่อว่าทำเหล่าใดมีเหตุเป็นดาเกิดพระแต่ถาโคต,ตรเหตุแห่งทรรมเหล่านั้นและเหตุแห่งความดับแห่งทรรมเหล่านั้นพระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ <c oughs> ความจริง ธรรมะข้อนี้เป็นอริยสัจท,ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าธรรมเราใดมีเหตุเป็นดงเกิดเราก็มานั่งดูอริยสัจ <c oughs> อริยสัจท,ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทุกสมุทัยนิโรธมักคำว่าทุกแปลว่าทนใน้ยาก ไม่เกิดมาแล้วทุกข์ไม่เกิดมาจากอะไรเกิดมาจากเรามีขันห้าถ้า <c oughs> คนนี้เขาไม่มีขันห้าแต่ต้องระวังให้ดีนะครับคนผู้ที่ไม่มีขันห้าแต่กลายเป็นสัตว์นวบายภูมิเออเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตแปลุรสกรกายนี่ก็ไม่เป็นเรื่องเหมือนกัน ต้องไม่มีขันห้าอย่างฉลาดการไม่มีขันห้าอย่างโง่ใช้ไม่ได้ถ้าเราจะไม่มีขันห้าก็ต้องไม่มีขันห้าอย่างคนฉลาด <c oughs> เมื่อกานฟังแล้วอาจจะสงสัยว่าสับยางนี้ไม่เคยมีใครเับพูดที่ไหน ผมก็จะบอกว่าเขาพูดกันแต่ว่าพูดกันเป็นภาษาบาลีนี่ผมพูดแบบภาษาไทยการที่มีไม่มีคันห้าแบบโง่ก็ได้แก่คนที่ไม่มีคันห้าเดิมนหน้าเขออาอกุศลอกุศลไม่แปลว่าไม่ใช่หลายก็คือโง่นี่หมายความว่าตายไปแล้วขันห้าไม่มี แต่ถ้าว่าอารมณ์ใจของเราน้อมนำจับอยู่ในได้ขาองอกุศลเป็นสำคัญเถืออกุศลเป็นใหญ่ทำความชั่วทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักรถไม่เคารพในจารณะสิบห้าประการนี่เป็นอกุศล จรณนะทั้งบ5้าะการเย่าถามว่าข้อไหนผมขอยกยอดผมหมดทุกข้อถ้าไม่เคารพในจรณะที่55ข้อใดข้อหนึ่งก็ตามถือว่าปีจิตไปอกุศลทั้งหมดถ้าจะมาถามว่าปรับกันหนักเกินไปผมก็ต้องตอบว่าไม่หนักเพราะว่าจจรณะ15ข้อใดข้อหนึ่งถ้าเราบกกร้อง นั่นหมายถึงว่าเราไม่พ้นอบายภูมิเพรานั้นว่าคนที่ฉลาดเขาก็ต้องเคารพในจรนารณะสิบห้าและปฏิบัติให้ครบถ้วนถ้าคนโง่ก็ไม่เคารพในจริยธรรจารณะสิบห้าคือความประพฤติท,ที่มันดีเนะี่ยไม่เคารพจารณะแปลว่าความประพฤติ เราต้องประพฤติในความดีให้ครบถ้วนจริงจัดว่าเป็นคนฉลาดนั้นสำหรับท่านที่มีชีวิตอยู่และไม่ยอมรับนักถือมรรจนาสิบห้าไม่ประพฤติขอ้อน,นทั้งสิบห้าข้อให้ครบถ้วนจัดเป็นคนโง่ถ้ามีเป็นอาธิสมานกายเพื่อตายไม่มีขันหัา อาทิสมานกายของท่านพวกนั้นก็ต้องตกไปเป็นสภาพสัตว์รกรกเป็นเปรตแปลสุรกายแสนจะลำบากในคำว่าไม่มีขันห้าก็จะต้องเลือกเหมือนกันจะต้องเลือกประเภทไม่มีขันห้าประเภทที่เป็นกุศลคพือฉลาดไม่แก่เทวดาพรหมและละหันเข้านิพพานแล้ว สามอย่างนี้ที่ปลดขันห้าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขว่าศัายความฉลาดเป็นสำคัญตอนนี้แล้วก็หมุนขึ้นมาถึงคำสอนของอ์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจา้า <c oughs> ที่พระสัชชีท่านบอกกับพระโมกขลาและภาษานีบุตรว่าทำใดเกิดแต่เหตุพระพุทธ,จทธเจ้าทรงตรัสเหตุของทำนั้น แล้วความดับของธรรมนั้นพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วก็มานั่งดูอริยสัจท,ที่กล่าวว่าเป็นทุกข์ทำไมเราจริงทุกข์ที่เราทุกข์ก็เพราะว่าเรามีขันห้าล้วก็ต้องสาวหาเหตุลงไปว่าขันห้านี่มันมีมาได้ยังไง ทำไมเราจะมีขันห้าถ้าเรารู้ว่าขันห้ามันเป็นทุกข์เราจะไม่มีขันห้าไม่ได้หรือก็ต้องหาเหตุที่มันมีขันห้าต่อไปว่าเหตุอันใดหนอที่เป็นปัจจัยให้เรามีขันห้าจึงมีความทุกข์ล่วงลงไปถึงต้นเหตุของมันเหตุที่จะมีขันห้าก็คือหนึ่งเรามีกิเลส เมือมีจิตที่มีอารมณ์ไม่ผ่อใสตัณหาเรามีความอยากมีความทะเยอทะยานในลาบยศสนเสริญสุขเป็นปกติอุปาทานความยึดมัน่นถือมัน่นว่าลาบยศสนเสริญสุขเป็นชนะที่พึ่งของเรามันได้อยู่กับเราตลอดกาดลตลอดสมัยเรากับมันไม่จากกัน อากูศุลกรรมเมื่อจิตคิดอย่างนั้นแล้วก็สร้างอารมณ์ยึดลาบยุดสน,น,นสุขต่อไปจัดว่าเป็นความไม่ฉลาด <c oughs> นี่เป็นอันว่าขันห้าที่เราจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยเหตุสี่ประการคือหนึ่งอารมณ์จิตที่เศร้าหมองได้กับกิเลสสองความอยากในโลกธรรมทั้งแปดประการที่พวกกล่าวมันสี เอาสี่ก็แล้วกันแปดนะั่นเป็นตัวต้เป็นตัวผ่านให้เป็นทุกข์เรามาหลงอยู่ในสี่คือลาบยศสนัสนเสริญสุขอุปาทานยึดมันม่นถือมั่นในลาบยศสนัสนเสริญสุขว่าเป็นสนะท,ที่ถูงจะอยู่ด้วยกันกับเราตลอดกาตราตลอดสมัยอกุศล คำว่ากุศลเพราะความไม่เฉลาดจริงเข้ามายึดมาในเหตุนั้นนี่และเพราะอาศัยเหตุทั้งสี่ประการนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็หมายถึงว่าโลกกระทำทำไปจำโลกได้ลาบได้ยศได้สรนเสริญได้สุขที่เป็นกามาคุณเมาเพราะเราไม่ละเหตุทั้งสี่ประการนี้เราจรึงต้องมีกันห้าคือต้องเกิด ถ้าเราจะต้องการความสุขเราก็ต้องหาทางตัดเหตุที่จะเกิดขันห้า <c oughs> ตัดมนเสียเ้าคนนี่เขาไม่มีขันห้าในด้านฉลาดเนี่เขามีความสุขอย่างท่าน,นหลายที่เป็นเทวดาคนดีเป็นพรหมคนดีหรือว่าพระอรหันต์นี่เ้านิพพานแล้วก็ดีท่านมีสภาพร่างกายเป็นทิพย เป็นธรรดาก็ตามเป็นหมก็ตามทุกที่มันจะเกิดกับกายคือความหิวไม่มี <c oughs> ความหนาวไม่มีร้อนไม่มีปวดเมื่อยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีความแก่ไม่มี แล้วก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่รามันเป็นทุกข์ที่มีร่างกายไม่มีเพราะกายพวกนั้นถ้าเป็นกายทิพย์มันไม่ใช่กายทุกมีเพียงแค่แต่ว่าท่านมีกายเป็นทิพย์เป็นเทวดารักพรมท่าน,นก็มีความสุขแต่ว่าเป็นความสุขที่ยังไม่พ้นทุกขโดยถ้าสิ้นบุญวาสนามรารมีก็ต้องเกิด ถ้าสุขจริงๆก็ต้องเป็นอรหันต์ข้านิพานนี่เรามานั่งดูกันตรงนี้่ร่างกายมันเกิดมาจากกิเลสตัณหาปาทานอกุศลกรรมฟังยากฟังกันหมาว่าร่างกายมันจะมีขึ้นมาได้เพราะว่าเราติดอยู่ในลาบติดอยู่ในยศติดอยู่ในสนเสิญติดอยู่ในุข าลบก็นั่นของกูนี่ของกูพ่อของกูแม่ของกูลูกของกูหลนยของกูผัวของกูเมียของกูทรพย์สิ่งของกูอะไรอะไรมันก็ของกูหมดไม่เคยคิดเลยว่ากูจะตายเมื่อกูตายแล้วสิ่งที่ว่ามันเป็นของกูแน้่มันมีที่ไหนไม่มีอะไรเป็นของกูอีกแล้ว คนที่ตายแบกลูกแบกหลานบอกสามีแบกปัญญาแบกบ้านแบกเรือนแบกทรัพย์แบกสินไปได้ไหม <c oughs> นี่ใช้ปัญญาคิดอย่างนี้ตัวอย่างมีถมไปเห็นแล้วก็จำจำไว้คำว่าของกูของกูแล้วมันไม่มีอะไรเป็นของกู แม้แต่ร่างกายที่เป็นสมบัติที่ใกล้ชิดที่สุดว่าเป็นของกูมันก็ไม่ไปด้วยเวลาตายส่วนที่มันจะไปก็คืออาทิตย์สมาในกายที่เราเรียกสมาจิตเห็นแล้วหรือยงังว่าการติดในลาบติดอยู่ในลาบคำว่าลาบหมายว่สิ่งที่ได้มาร่างกายเราได้มาจากการเกิด รพกินเลตันหาปาทานช่วยสร้างให้เราก็มายึดว่ามันเป็นของกูของกูของกูไม่ยอมคิดว่ามันจะตายไม่ยอมคิดว่ามันจะเปลี่ยแปลพลวนไม่ยอมคิดว่ามันจะสลายตัวอารมณ์ติดพอมีร่างกายเป็นของกูเราทรัพสมบัติทั้งหลายก็ของกูตลอดไปตัวยึดตัวนี้แหละเป็นปัจจัยให้เราเกิดมาเป็นทุกข์ นี่ถ้าเราจะเปลื่องมันเสียเรื่องตัวเกิดตัวนี้ถ้าเราไม่เกิดจะต,ต้องไม่เกิดในแดนดีนะเราต้องมีสภาพกายใหม่ที่อยู่ในแดนดีคือไม่มีกัน้าแต่ในแดนที่เป็นสุขอย่างเลวก็สวรรค์เลวขึ้นไปหน่อยก็พรหมขออทษดอดีขึ้นไปหน่อยก็พรหมดีที่สุดก็นิพพาน ตอนนี้เขาทำยังไงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าเราก็ต้องใช้สับว่าตัดตัณหาให้สิ้นไปทำใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจ้าตัดเหตุของทำนั้นและเหตุถึงความดับหาตัวดับเหตุเหตุที่ทำให้เราเกิดก็ได้แก่ตัณหา เราก็ใช้วิธีตัดตัณหาให้สลายตัวไปวิธีท <c oughs> ี่จะตัดตัณหาให้สลายตัวไปพระพุทธเจ้าทรงตัดว่ามักมักคปฏิบทามักนี่แปลว่าทางเดินเราเดินทางไหนตัดตัณหาคนตรงไหน เราก็มาเดินกันแบบง่ายๆอย่าเดินกันแบบยากได้ความจริงวิธีแบบเดินง่ายๆนี่ผมพูดมาไม่รู้เท่าไรแล้วแต่ว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านหลายบ้างหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบแต่ว่าเห็นพระนี่เรียบร้อยมากแต่ว่าบางท่านก็ยังผันผลอยู่แสดงว่า ท่านที่มีความผันผลอยู่นี่คงจะไม่ใช่วิสัยที่ผมจะสงเคราะห์ท่านได้อาจจะต้องไปวิสัยของท่านผู้อื่นแต่สำหรับที่ท่านเรียบร้อยใจเรียบสนิทจะมีเยอะเพราะว่าพูดง่ายใสยง่ายเท่าไรท่านก็ไม่เข้าใจ ในท่านอุมาสกุมบาสิกาบางคนก็เหมือนกันพูดง่ายใช้ง่ายก็ยังเท่าไรก็ตามไม่เข้าใจยังใช้อารมณ์ที่เป็นอกุศลเป็นปัจจัยของเอเวจีอยู่ก็ยังมีนี่ขอท่านหลายปรับปรุงใจกันเสียดีนะเพราะท่านท่านหลายที่อยู่ที่นี่ถ้าพลาดจะไม่ไปไหนเอเวจีแน่นอน แบบอารมณ์หงุดหงิดแบบอารุชนชนเฉียวอะไรพวกนี้ยอย่าให้มันมีขึ้นรู้ว่ามันเลวฟังกันทุกวันธรรมะแต่ไม่ซึมเข้าไปในใจตายแล้วมันก็ต้องไหลลงอเวจีมหานรกเราทำกันยังไงมันก็ปฏิปทาที่ง่ายๆก็สอนกันมาแลว้ว ขาว่าโสด,ดาบันมีอะไรบ้างทรงกันได้หรือเปล่าองค์ว่าโสด,ดาบันคือหนึ่งเคารพในพระพุทธเจา้าสงองเคารพในพระธรรมสามเคารพในพระสงฆ์สี่มีศีลบริสุทธิ์แล้วห้ามีจิตรักพระนิพัน์เป็นอารมณ์ เท่านี้ทำกันได้แล้วหรือ,อยังถ้ายัางไปที่ไหนก็ไปเจอนรกที่นั่นเท่านี้ทำได้หรือไม่ได้ถ้าทำไม่ได้ก็สแสดงว่าหมดต้นทางแก้หมดต้นทางช่วย <c oughs> ผมจะไม่พูดอะไรให้มากจะบอกว่าตัดตัณหาด้วยอันนั้นตัดตัณหาด้วยนี่ผมไม่พูดเราพูดกันตรงตรง พูดอ้อมไปอ้อมมาก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าเรามีปัญญาพอจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าดีแล้วหรือยังเราใช้ปัญญาใกล้คุณพระธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเดติพปะสสมาสมพุทธเจ้าว่าเป็นของจริงแล้วหรือยังเรามีความเคารพในพระอริยสงฆ์จริงแล้วหรือยัง นั่งวัดใจของเราดูแล้วสิ่งของเราบริสุทธิ์จริงๆหรือเปล่านั่งวัดใจให้ดีนะไม่ต้องอามากเราเท่านี้ทําได้แล้วหรือยังและอารมณ์ใจเขานงท่านรักพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วหรือยังอย่าถือเหต ภายนอกเขาถือว่ากวนใจเราเหตุภายนอกไม่ห้ามเขาไม่ได้ <c oughs> ข่าวความวุ่นในกิจการงานความตี่นเกิจที่เหตุที่ต้องแบกภาระต่างๆเป็นเรื่องของการเกิดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดางานมันเหนื่อยเท่าไรเราต้องเข้าใจเรื่องของงาน ว่าเราเสียเกิดมาทําไมถ้ารู้ว่างานมายุ่งแล้วก็เสียเกิดมาทําไมถ้าเรามปนเสียเกิดมาแล้วนี่เราก็ต้องยุ่งแบบนี้เมื่อยุ่งแล้วก็นุ่งยุ่งใช้นี่มันเพื่อไม่ยุ่งต่อไปทําทุกสิ่งทุกอย่างให้มันครบถ้วน อย่าให้มันอย,อย่าทำจิตใจให้มันเข้าไปกวนประสาทต,ตัวเองเสียว่าภาระหน้าที่มียังไงทำไปเพื่อความอยู่เป็นสุขเราชำระหนี้ส่วนที่เป็นอกุลน์ก็การอดทนต่อความทุกข์นี่เป็นภาระจิตของเรา เป็นนั้นว่าอันดับต้นความเป็นประสงน์ดาบเศสกิธาคาก็ได้แก่มีสารณาคมพบท่วนมีศีลบริสุทธิ์จิตรักพนิพานยากเกินไปไหมนี่แหละตัวระคำหน้าตักันห้าน้านะถ้ารมทรงได้อย่างนี้ก็ใช้ก,ยกายะตานุสติกาสุปกรรมฐานควบคุมกำลังใจ ว่าร่างกายของคนในสัตว์มันสุปกปกร่างกายของคนในสัตว์แปลนิจังหาความเที่ยงไม่ได้มีความเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปเป็นปกติเราจะมานั่งรักหลงไหลไฝฝันในร่างกายของคนในสัตว์ ว่ามันเป็นของสวยมันเป็นของสะอาดมันเป็นของดีไน่ไยความโง่ในเรื่องอะไรปล่อยกำลังใจอารมณ์แห่งกา,า,ารมารมทิ้งไปเสียห,หมดเอาจิตเข้าไปยอมรับรับ,รบถือในความเป็นจริงว่าคนที่เขามีคู่ครองนะเขามีสุขและมีทุกข์้วคู่ครองของคนแต่ละคนนะสะอาดแ้ะสกปรก ใช้ปัญญาหาความจริงเพียงเท่านี้จิตมันก็ละได้คิดมันไว้ทุกวันคิดมันไว้ทุกวินาทีใครคนหาความจริงว่าคนที่เรารักที่เราบ,บูชาว่าสวยสดทุกงามบสะอาดทุกสกปรกผมไม่อธิบายเราฟังกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ยังโยเยกันอยู่ก็เชิญลมมารกตามอธัธยาศัยน้อต่อไปก็มาถือความโกรธความพยาบาทว่าการโกรธกันคิดการโกรธพยาบาทจ้องล้างจ้องฝรานคิดประทุษร้ายคนอื่นนั่นมันดีแค่ไหนมันเป็นสุขแล้วมันเป็นทุกข์ <c oughs> เราเป็นเพื่อนกับเขากับเราที่เป็นศัตรูกับเขาอย่างไหนมันดีกว่ากัน เอาเหตุผลเท่านี้มาพอไม่ต้องอากันมากถ้าหากว่าเขาจะมาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเราไม่อยากมีทุกข์เราก็เฉยเสียในเมื่อเราพูดดีกับเขาเขาไม่รับฟังและก็เฉยเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราไม่สนใจกับวาทะที่ไม่เป็นที่ถูกใจของเรา ทำจิตได้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าวาทะที่สร้างศัตรูเป็นวาทะที่สร้างความทุกข์ไม่เมื่อเขาอยากจะทุกข์เมื่อเขาอยากจะเลวก็าปล่อยเขาเลวไปแตู่้เดียวการโกรธการพิา่ายการเป็นศัตรูสิ่งใดก,กันมันเป็นทุกข์ต็นความเร,าร้อนเราไมา่ต้องการใชร้ลมวางเฉยใช้ชสับประชังมัน ใครจะดดาก็ช่างมันใครจะนินทาก็ช่างมันใครจะสงเสริญก็ช่างมันไม่รับทั้งหมดตามจิตกําหนดว่าวาทประเภทนี้เป็นวาทาเลวทั้งสองอย่างทั้งคํานินทาและสรรเสริญม,มันเลวหมดยกประโยชน์ให้แก่บุคคลผู้นั้นเราไม่เอาเราเฉลิเียเป็นสังขารุเปกขายาน ถ้าทรงอารมณ์ทั้งสามรายการเบื้องหลังนี้ได้ท่านเรียกว่าพระอนาคามีนี่มันยากตรงนี้เนี่ยถ้าบอกว่ายากก็เพราะคิดมาทั้กวันสิตั้งอารมณ์มาไว้ทุกวินาทีเท่านี้ประเดี๋ยวก็หมดมไม่มยากไปบากอะไรเมื่อเป็นอนาคามีแล้วก็เป็นของไม่ยากตอนนี้เล,ล็อรหตัตผลอรหัตผลนี่ก็เป็นของไม่ยาก ก็ตัดฉันท่ากับราคะคือไม่สนใจกับร่างกายของเราด้วยไม่สนใจร่างกายของคคลอื่นด้วยไม่สนใจวัตถุธาตุในโลกทั้งหมดคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ชาติมันก็สลายตัวไม่มีอะไรดีสําหรับเราเราไม่ถือว่ามันเป็นชนะเป็นที่พึ่งของเรา แล้วก็เราก็ไม่ถือวาทะเขางบุคลอื่นไม่ถืออารมณ์ของบุคลอื่นเราทําใจช่ำชื่นอ,อย่างเดียวก็ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทรัพย์สินในโลกไม่ใช่เราไม่ใช่ขวงเรามันเป็นของกิเลสตันหาวปาทานเมื่อพังเมื่อไหพอใจเมื่อนั้นขึ้นชื่อว่าความเกิดมีขันห้าร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเรา ความเป็นเทวดาหรือพรหมจะไม่มีสาหรับเราสิ่งที่เราต้องการก็คือปิพานธ์นี่แค่นี้เท่านั้นแหละไม่เห็นมีอะไรยากแต่พูดกันแบบไปง่ายแต่ความจริงพูดกันมาเยอะถ้าใช้อารมณ์ให้มันทรงตัวแต่มันไม่นาบากมันก็สํมสเอกเสม็สจผลอันเวลาสําหรับที่จะแนะนํากันมันก็หมดแล้ว ได้ฟื้นพูดต่อไปอีกมันก็ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เวลาหมดก็งดจำเพียงตรงนี้ต่อที่นี้ไปขอทุกท่านแต่งกายให้ตรงลำลองจิตให้มันทรงอยู่ในอิยาบทที่สี่รายการจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ที่เจรณาและภาวนาไปตามอัธยาศัยยิ่งกว่าท่านหลายจะเห็นว่าเวลานั่นสมควรสวัสดี